แชร์แพบ มาแล้วครับผมสายลุย 4x4 เท่ากับ
16ครับพี่
ครับผม วันนี้ครับเรามี มิตซูบิชินะครับ G-Wagon ทะเบียนตอง2ด้วยเห็นไหมโอ้โห สุดยอดเลยเพื่อนๆ คันนี้นะครับเป็นมิตซูบิชินะครับ G-Wagon นะครับ 4 Wheel Drive นะครับปี 2006 ด้วย เป็น 2006 ที่ธันวาด้วยนะ จะปี 2007 เอาเพื่อนๆ รถตัวสุดท้ายเลยนะครับ เพิ่งมาหมาดๆเลย แต่ทนไม่ไหวเอามาฝาก FC ก่อนนะฮะจะปีใหม่นะฮะเอารถสวยๆไปใช้งานกันนะครับ คันนี้บอกเลยว่าสวยสุดนะครับ แล้วก็ ฝากระโปรงมี จมูกหายใจเลยด้วย ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะ แล้วก็มี rack หลังคาบนให้ด้วย สติกเกอร์นี่ยังเดิมอยู่เลยนะครับเอามาดูรอบคันกันนะครับ เห็นไหมฮะ นี่ฮะ ABS นะครับ Airbag นะ แล้วก็สติกเกอร์เดิมจากโรงงาน บันไดเหยียบยังอยู่ครบ คิ้วยังสวยงามเลยนะครับล้ออาจจะสกปรกไปนิดหนึ่งยังไม่ได้ล้างเลยเพื่อนๆ เพิ่งมาจริงๆนะครับ สติกเกอร์เนี่ยเดิมเนี่ยฮะ ตั้งแต่ป้ายแดงอะครับ เฮ้ยแอบเคาะนิดนึงไม่ต้องใช้เล็บนะ สวยจริงๆเพื่อนๆ คันนี้บอกเลยว่าไม่ควรพลาดแสนกว่าบาทเท่านั้นเอง คันนี้บอกเลยว่าขาวมุกเดิมโรงงานเพื่อนๆ rack หลังคาบนอีกบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ บานสวิงเนี่ยยังสวยอยู่เลยนะฮะ นี่ครับดูเลยครับ GLS นะครับ 2.8 นะเพื่อนๆนะ สวยอะ นี่ขนาดยังไม่ได้ความสะอาดเลยนะเพิ่งมาแบบหมาดๆเลยนะ นะฮะหมาดๆนี่คือเหมือนกับผ้าบิดแบบหมาดๆอะเพื่อนๆ เห็นเมื่อกี้คุยกันบอกว่าจมูกยังไงนะ มาดูภายในดีกว่าน้องเนวภายในบอกเลยว่าส่งเข้าไปแห้งนะ ส่งก็ประกวดเพื่อนๆกระจกไฟฟ้านะเพื่อนๆนะแล้วก็ปรับข้างไฟฟ้าด้วยนะครับมือเปิดโครเมียมก็ยังสวยๆอยู่นะครับแผงประตูก็เรียบร้อยฟังเสียงเครื่องยนต์สักหน่อยไหม 2.8 ดีเซลเทอร์โบ 4 wheel drive นะครับจะกระหึ่มแค่ไหนอ่ะสตาร์ทติดชึ่งเพื่อนๆสุดยอดนะครับพวงมาลัยก็เรียบร้อยนะครับจอเป็น Pioneer ด้วยเห็นไหมทันกันบ้างเพื่อนๆนี่ครับคอนโซลสวยนี่ครับจุดเด่นตรงนี้ 4 wheel ของเรานั่นเองเบาะไม่มีขาดนะครับพร้อมใช้กันเลยทีเดียวเชียวไปฝั่งนู้นกัน แผงประตูสวยสะอาดนะเพื่อนๆนะ คอนโซลสวยนะครับ นี่ฮะ นี่ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะเอาไปไหนแล้ว
อะไรนะครับพี่
สามเกลอเหรอฮะ
ใช่ครับพี่
สามเกลอคืออะไรฮะ
อันนี้จะเป็นกระเทียมพี่พริกไทยแล้วก็รากผักชีพี่
แล้วก็ ไม่ใช่ <laughs> สามเกลอดีๆดินี่คืออะไรฮะเข็มทิศอุณหภูมิ
อ๋ออันนี้ก็เป็น วัดรอบคันพี่องศารถอุณหภูมิรอบนอกแล้วก็วัดแบตเตอรี่
อ๋ อเลยฮะ ครับ สุดยอดเลยฮะ นะครับหน้าจอเป็น Android นะแล้วก็เป็นPioneer ด้วยนะครับแล้วก็เกียร์เป็น 4 wheel อย่างที่บอกไว้นะฮะแล้วก็มีไล่ฝ้าด้านหลังด้วยนะครับ ออปชั่นเยอะเนอะนะครับแล้วก็นี่ฮะที่เก็บของนะครับก็ยังดูดีอยู่นะครับเพื่อนๆนะแล้วก็มีกล้องหน้ากล้องหลังด้วยนะครับไฟส่องแผนที่นะครับช่องเก็บแว่นตานะครับวันนี้อาจจะคร่าวๆไปก่อนเพื่อนๆนะครับรถเพิ่งมาจริงๆเห็นนั่งรอนานแล้วทำอะไรครับคุณแบงค์
ครับพี่
FC ดูพื้นที่ข้างหลังดิมันกว้างขนาดไหนอะผมนั่งแบบอย่างเงี้ย
ร้อยเท่าไหร่นะ 190เท่าไหร่นะ
ผม191นะฮะ
191
แล้วดูผมนั่งไขว่ห้างได้แบบสบาย จนแบบโอ้โห
ภาษาอังกฤษว่าไงนะ Legs room
legroom headroom มีแบบสบายมาก
ศีรษะบนก็ถือว่ายังกว้างนะ
โอ้โห
ขอมีส่วนร่วม
เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะ
เฮ้ย
จะกลัวแล้วเอ้ยได้อยู่อ่ะผ้าราคายังสวยอยู่เลย
เดี๋ยว ไม่ครับผม
ได้อยู่นะนี่เป็นไงบ้างฮะ
เพชรบุรี
เพชรบุรี
ปีใหม่นี้ต้องไปเที่ยวครับ
ไปเลยฮะ แถวที่ 3ก็สะอาดสะอ้านนะครับ
เพชรบุรี
นี่เราอู้กันไหมเนี่ยไม่ใช่ใช่ไหม
นะครับใจเย็นด้วย
อ่ะลงมา <laughs> น้องนี่เปิดท้ายก่อน วิธีเปิดก็คือดึงตัวนี้นะครับแล้วก็ปลดล็อกแล้วก็สวิงออกไปทางด้านขวานะครับฝากระโปรงบานนี้เปิดอีกชั้นหนึ่งนะฮะอันนี้2ชั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่
และ3ชั้นนะฮะ
หมูกรอบครับพี่
เป็นหมูกรอบนะ
มันเป็นหมูกรอบ
สวยนะสติกเกอร์เพื่อนๆเนี่ยครับยังอยู่เลยครับท้ายนี่แปลว่าไม่โดนเลยนะเนี่ยนะครับเนี่ยครับเดิมอย่างมากๆเลยเนาะ บอกตัวนี้พับได้ไหม
ได้ครับพี่
กดด้านข้างพับลงอ๋อก็คือพับแค่นี้เองใช่ไหมอ๋อจะมีแอร์ด้านหลัง
เย็นเจี๊ยบ
โอ้เพื่อนๆดูนี่ซะก่อนโอ้โห Amazing จริงๆนะครับมีแอร์ด้านหลังด้วยนะครับแล้วก็ช่องเก็บของเฮ้ยสวยงามอ่ะเบาะสองตัวนี้พับได้พี่เห็นสวิตช์ด้านข้างอยู่เห็นไหม
เนี่ย
อ่ะสักนิดสักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่ง อ๋อครับปรับไปทางด้านขวานะครับปึ๊บแล้วก็ยกลงนะครับ เวลาปรับเนี่ยช้าๆกันหน่อยได้ไหมเนี่ยให้
เดินสนุกได้
FC ได้ดูว่าปรับจากไหนไปไหนวิธีการใช้อะไรแบบนี้ฮะอย่าเร็วนะครับอย่าเร็วนะครับอ่ะสักนิดสักนิดหนึ่ง นี่สวิตช์ตรงนี้ดันไปทางขวาแล้วก็กดลงนะครับโอเคฝั่งนี้ ดันเข้าหาแล้วก็กดลงนะครับ
เนี่ยครับผม
อย่าบอกว่าดึงเชือกแล้วยกกระดกขึ้นได้ด้วยนะ เฮ้ยโห ซอดอยู่สุดเอาทำเลยฮะคุณพี่ฮะทำเหมือนเขาสิครับ
หาไม่เจอครับฝั่งเนี้ย
เอายืนช็อตไปแล้วฮะ
อ๋อฝั่งนี้เขาพับไม่ได้ครับพี่
ผู้จัดการเรา
เขา
เห็นป่ะ
ที่เขาให้พับได้ฝั่งนี้เป็นเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ
เพราะอะไรฮะ
เพราะว่าสำหรับคนเดินก้าวขึ้นข้างหลังครับผม
อ๋อเรื่องของเรื่อง
มันได้ขึ้นง่ายถ้ามันจะขึ้นยังไงล่ะครับพี่
โอ้ยเรา
ไม่ใช่นิวเวลาคนเขานอนน่ะคุณลองนอนให้ได้ตามท่าดูดิ
อ๋อเนี่ยอย่างนี้ดิพี่นี่เขาต้องนอนอย่างนี้
ลองนอนดีเนี่ยเอาเนี่ยอย่างเงี้ยปุ๊บ นี่แล้วก็พับเพียบ
อ๋อนอนแบบนี้แล้วก็อ๋อแล้วคุกเข่าหลับปะ
นี่แหละ
เออเราก็ไปว่าน้องแบงค์เขานึกว่าเขาไม่เป็นอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองโอเคนะครับแล้วก็ห้องเครื่องนะครับอ๋อเมื่อกี้อยู่ในห้องโดยสารแล้วดูเสียงมันดังไม่ได้เราให้ลูกค้ารู้ว่าเราเปิดสตาร์ทแบบชัวร์เลยครับไม่มีปัญหาทุกคันเราสตาร์ทได้หมดสตาร์ทหน่อยนะครับ พี่แบงค์เขาบอกว่าเมื่อกี้หนวกสหูไปนิดนึงคันหน้าเดิมนะ สะอาดสะอ้านนะครับนี่ฮะกรองอากาศหม้อลมเบรก แต่ว่าเครื่องยังเพราะอยู่เลย มิตซูบิชิเนี่ยเขาเคลมว่า 4 wheel ของเขาเนี่ยเป็นระบบเกียร์ที่ดีที่สุดในโลกนะจ๊ะจริงๆมันมีภาษาเรียกด้วยเดี๋ยวพี่พีไปหาข้อมูลมาให้ก่อนนะครับเดิมจริงๆเพื่อนๆนะครับนี่ฮะ ปิดฝากระโปรงเลย เมื่อกี้เห็นเถียงกันนิดนึงพี่แบงค์บอกว่าขัดใจไปนิดนึงเขาบอกว่าจมูกอ่ะทำไมไม่ยอมตรงอ่ะ ตรงมาสักหน่อยได้ไหม
เนี่ยจมูกเนี่ย ไม่ได้จมูกนี้
ไม่ใช่ เมื่อกี้น้องนิวบอกว่ามีเหตุผลใช่ไหมที่จมูกเขาไม่ได้อยู่ตรงกลางอ่ะมีเหตุผล
ใช่ครับพี่
ปกติมันน่าอยู่ตรงกลางหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ไหมฮะมีเหตุผลว่าไงนะ
ที่เขาไม่อยู่ตรงกลางเพราะว่ามันเป็นขับขวาครับพี่
ขับขวา
ใช่ครับพี่ลมมันก็จะเข้าขวาเยอะเขาเลยย้ายจมูกไปอยู่ซ้ายเพื่อที่ว่าฝุ่นจะได้เข้าน้อยหน่อย
ครับ
ใช่ไหม
ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยครับ
ฟังตั้งนาน มาหนึ่งรอบนะครับโชว์ตัวหน่อย โอ้โหมาแล้วจ้ะมาแล้วจ้ะเพื่อนๆ กับมิตซูบิชินะครับ G Wagon ปี 2006 นะฮะธันวาด้วยจะ07เอาด้วยนะเพื่อนๆนะ รถสวยมากๆเลยนะครับ สไตล์บึกบึนนะครับบอกเลยว่าน่าใช้อย่างมากๆนะครับ
ราคาอยู่ที่
สนนราคาอยู่ที่
200,000
ไม่ใช่ เดี๋ยว อ้าวไปแค่นี้เหรอเนี่ยโถนึกจะวนมาหนึ่งรอบ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวพี่พีบอกราคาเลยแล้วกันนะครับคันนี้นะครับขายอยู่ที่ 199,000 บาทพอเพื่อนๆตุ้ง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  ไม่แพงเลยนะคันนี้ทำไปเล่นไปจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะครับปี06นี่ปลายปีนะครับออกรถ 1,000 บาทนะครับไฟแนนซ์เล็กสามารถจัดได้
ใช่
199,000 บาทไม่แพงนะ
ครับผม
ได้ฝ่าย FC ไหม
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามใครที่ยังไม่เป็น FC เราก็เข้ามาเป็น FC เราเยอะๆนะครับผม
โอ้โหขอบคุณมากๆนะเป็นกำลังใจพวกเรานะเราจะได้รถสวยดีที่ถูกเนี่ยมาฝาก FC กันที่บอกกดแชร์นี่คือกดเก้าอี้อย่างเงี้ยอะไรเงี้ย
ครับผม ไม่ใช่ครับพี่เอ้ยนี่ ลูกครึ่งปะเนี่ยพี่
ทำไมฮะ
กดแชร์
เอ๊ะ